โอ้ ตายแล้วบัดนี้ ละกินขนมลงท้อง
เกิดหยังขึ้นนำซุมเฮา
คือเจ็บหน่วงทรมาน
พ่อกับแม่คือนานมา
หูตาลายบ่เห็น ยังมาสร้างเป็นแนวนี้ โอ้ เจ็บท้องเด้
มีไผอยู่บ่
อาการนี้บ่เคยพ้อ ทั้งสี่คนเฮาเนาะ วันนี้มาเป็นตาย มาเป็นตาย อีพ่อ
ละพ่อแม่เอ๋ย ละพ่อแม่เอ๋ย ฮู้บ่น้อ ลูกสี่คนเจ้าดิ้นเฮ ฮ้องสะเม็นตาย พ่อแม่ ตายละน้อ บ่ยังทาง จากพ่อแม่ของซุมเฮา อ้ายไหวบ่อ้าย พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วคราวนี้
พ่อกับแม่คนอาย
แน่นอน
ละบ่มีละมื้อหน้า บัดพ่อแม่กลับคืนมา สิว่าท้าวคงตายก่อน
มีไผอยู่บ่ ซอยผู้ข่อยแน่
ละพ่อแม่เอ๋ย
ไผสามารถเห็นเราคักแท้
ละพ่อแม่เอ๋ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อ มื้อนี้ชีสิ้น ดินดาวลง โอ้ย โอ้ย
ย่างเร็วๆ แน่เฒ่า โอ้ ได้ขนมเต็มห่อผ้าเลย เอ้า ลูกคือนอนหลับกองเอเล่จังซี่ สิแม่นท่าโดนละล่ะ
คือมานอนจังซี่เนาะ เด็กน้อยซุมนี้ก็ได้
ลุกแม่ลูกนะ
ค่ำแล้ว
สงสัยมันสิหิวหนักป่ะ เอามาคือนอนเสยแต่บัด
โอ้ย
เอาลุกไหมล่ะ หำ เอาลุกไหมครับ
แม่
แม่หยัง
เอาลุก
บ่หันใจแล้ว
เอา
โอ้ย คือว่านะ
ปวดเหรอเนี่ย
เอา แม่ก็บอกมา
โอ้ย
เอา
เอาลูก ลูก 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 บ่หันใจแต่ไม่ตายกันก็ได้
พี่น้องเอ้ย ช่วยข่อยแน่ ลูกข่อยตายหมดแล้ว
โอ้ย ไทบ้านไทเมืองอยู่ไสแน่บัดนี้แหม
แม่กับพ่อเอาขนมมาให้แล้วลูกหลาน
ตื่นก่อนละ
เอาแม่ลูกผู้ใดเอาขนมมาให้ลูกเขากินมาเนี่ย เอา
ย่าจำสวนเบิดความหวัง ใจเอ้ย ปานไข่ป่วย ปานไข่ป่วย
บอกคือบ่ทัน
เป็นหยังจึงบ่ถามแม่กับพ่อก่อนลูกหลาน
<laughs>
สวยกว่าไฟไหม้บ้าน หลานไอ้ซอยบ่ทัน
ผู้ใดมาคือใจร้ายแท้บัด
หลานยายเอ้ย เจ้ามาอายุสั้น
อันกำลังพอฮักพอแพง กำลังสิเป็น
ยายยายสั่นน้องควรเด้ ใจสลายเทพา หลั่งน้ำตาภาวะ
ไปก็สิไปพร้อมกัน
เป็นจังซี่เฒ่า ก็สิอยู่จังใด
โอ้ย เอาเฒ่าเอ้ย ตั้งอกตั้งใจ
เหลือแฮงมองบ่เมื่อยไหว หวังอาศัยสิได้เถิง สิได้เถิง
กำลังพอสิเป็นเวียกเป็นงาน
คาดบ่ถึงว่าสิอายุสั้น มันสูญสิ้นว่าเปลี่ยนแล้วผัว ไผเด้น้อง สร้างมีใจคิดชั่ว เฮ็ดชั่วชั่ว บ่กลัวหยัง
ลูกมากินขนมได้ไหมลูก
ยายหมดหวังในชีวิต คิดมาลากู มรสุมอยู่ทางหน้า กูมาลาลาไทย เสียใจ
เอ้ย
การบุญนี้น้องชาติหน้า จั่งมาพ้อหัวแม่ยาย โอ้ โอ้ย เหลือใจ
ตั้งอกตั้งใจให้ดีเฒ่าเอ้ย
หลาคำเอ๋ย ปากบ่ออกบอกบ่ได้ ใจยาละอาจิ ไผมันเอายาพิษใส่ขนมมาหลอก
โอ้ย มันคือสวยไง
อะไรมรณะเมียตายไปจากยาไปแล้วลูกหลาน บุญมีชาติหน้าจั่งมาพ้อหัวแม่ยายเด้อ
เอ้ย เออ เขาบ่เก๋ เขาพากันไปไส เขาคือว่าอยู่บ้านอยู่ซองเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแน่เนี่ย เอา
หากว่าชาติหน้ามีจริงให้มาเกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีกเด้อลูก
ตา เมี้ยนศพน้องสลาลาบัดเนี่ย
มันสิได้เมี้ยนศพ
ไปบ้านไปเมืองไปไสเบิด โอ้ บัดนี้นี่
เอาน้องไปฝังไปท่าน้ำเด้อล่ะ
เอาไปไว้หม่องเขามาพุ้นละ
เดี๋ยวใส่เด้อ
ตั้งอกตั้งใจเด้อ เอาเว้ย ไม่ มันสิแบกผู้เดียวไหวบ่มื้อนี้ มันไปไสเบิดละบัดนี้เนี่ย เอา มานะเก๋เอ้ย มึงสั่งหยังวะ บอกว่าให้อยู่บ้านอยู่ช่องอยู่เฮือนอยู่ซาน มันก็ไปเล่นทางไหนบัดเนี่ย เอา มึงไปเฮ็ดอีหยังมา ฮะ หดต้นไม้ มึงไปหดต้นไม้ทางไหน เมี้ยนน้องเมี้ยนนุ่งไปต่อไป เอา
หนาวแฮง อยู่เต็นท์ก็ได้เอาผ้าห่มมาขึงมาบัง
ฮะ
อยู่ในเต็นท์ เพราะเนี่ยบักขาม
ฮะ บักขาม ขามป้อม อยู่นี่
เสียงเลยไหมครับ
เออ กินไปเลย กินเลย อยู่โต๊ะล่ะ อาจจะลงไปเอาอยู่โต๊ะล่ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย